ค่ะ หนูก็นั่ง
หนูไม่ยอมหนูไม่ยอมหนูไม่ยอม
อ่ะ
นี่เจ้าแม่ป้อมเข้ามาตอนหนูหลับ พอลืมตาแหมจิตใจหายวับมันก็มาตอนหนูหลับมันเข้ามาจับมากอดมาจูบ หนูไม่ยอมหนูไม่ยอมรีบคว้าปืน
เฮ้ย มึงมาคว้าอะไรกูไม่มีปืน
พุ่ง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 
เป็นใครมาจากไหนนี่หนู
เป็นนักร้อง
นักร้องบ้าอะไรสภาพอย่างนี้เนี่ย
เพิ่งไปขายหอยแครงมาค่ะ
ชื่ออะไรนะ นักร้องจริงเหรอ
ร้อง
อยากไปกระท่อมปะลูก
ไม่ยุ่งกับยาเสพติด
เอามายุ่งนะมาช่วยงานแต่งใช่ไหม
ใช่
ไหวปะเนี่ย
ไหวสิในเมืองนี้มีตำรวจปะ
มันก็มีเจ้าหน้าที่ทั้งทหารทั้งตำรวจอ่ะ
อ๋อจะพยายามเปล่า
ทำไมอ่ะ แต่ลิเกเลิกก็มีผ่านยุทธยามีด่านนะ
ไม่เคยกลัวด่านเลย
พอบริสุทธิ์
กลัวตำรวจ
มันก็เหมือนกันแหละ
อยากไปข้างในอ่ะ
เดี๋ยวมาทำอะไรเดี๋ยว
เอ้าเป็นนักร้องงานเลี้ยงฮะ
อ๋อเป็นนักร้องงานเลี้ยง
ไอ
มาช่วยงานแต่งเขา
เอา
อ่ะเชิญเฮ้ย รำคาญแล้วไปเข้าไป
รุนแรงตลอดเลย
นี่อันนี้เจ้าเมืองเราชุดสีม่วง
เจ้าเมืองสวัสดีค่ะ
อั
สวัสดีค่ะ
นนี้องครักษ์องครักษ์ เฮ้ย
จะถามว่าถอดรองเท้า
เห็นไหมกูบอกว่าอย่าถอดหัวโก สัญญาณมันแรง
หัวรับสัญญาณเหรอคะ
เออ หายจะเลิกอยู่แล้ว
โอ้ย นานๆทีได้เห็นหลวงพ่อเล่นลิเกด้วย
เฮ้ย ราชครูเฮ้ยนั่งลงสิอันนี้เจ้าเมือง อันนี้เจ้านี่เจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ใครเนี่ย
เป็นเจ้าเมืองที่นี่
เหรอเป็นเจ้าเมือง
จ้า
ใกล้กับหนูเลยหนูเป็นเจ้ามือ
เฮ้ย
แทงหนูไหม
ไม่มีตังค์
<laughs> พ่อ
จ๋าว่าไง
แล้วเมียพ่อไม่อยู่เหรอ
เมียไม่อยู่จะตายไปหลายปีแล้ว
ทนพ่อไม่ได้อะสิ แล้วพ่อไม่เหงาไง
เหงาอยู่
อ้าวเที่ยวกะหรี่สิพ่อ
เฮ้ยเที่ยวซื้อกะหรี่พับ
หยอกหยอก
เฮ้ย แล้วมึงไปฆ่าเจ้าเมืองกูได้ไงล่ะ
เชือดคอกูไป
เห็นดาว
อีนี่ซนเหลือเกินแล้วเดินต่อหน้าพี่นั่งมึงใส่รองเท้าเข้าไปได้ยังไง
เราเล่น ไม่กล้าถอด
ถอดไปมันเป็นของต่ำมันน่าเกลียด
งานที่แล้วถอดเคยถอดไปแล้วสองคู่อ่ะ
หาย
เอาของเขามา อันนี้จะถอด
เอาฝากไว้ดีๆมันต่ำมันต่ำวางดีๆเจ้าเจ้าเขานั่งอยู่
ไอ้เบล คู่กับหัวกูเลย
อ่ะแล้วฝากไม่ได้ไงไอ้เกด
เอ๊ะพี่เกต
ก็เขาเรียกกูไอ้เบลอะ
เราน้องกว่า
หายรองเท้าไปของต่ำ
แดกอะไรเข้าไปแล้ว
สิว
คนบ้าอะไรกินสิว
หัวมันแผลบเป็นออยเลย
นู่นเจ้าบ่าวเจ้าสาวด้านบน
สวัสดีเจ้าบ่าวเจ้าสาว มองหน้าสิ
เจ้าสาวเจ้าสาวนู่นเขามาช่วยงานมองหน้าหน่อย
เขาขำอะไรหนูอะ
เขาเป็นคนอารมณ์ดี อ่ะ
เล่นต่อเล่นต่อเล่นต่อ
เฮ้ย
น่ารักจังเลย แกชอบแก แต่งงานกับลุงเหรอ
เฮ้ย ไม่ใช่ของราชบุตร
หยอกหยอกหยอกหนูรักพี่ส้มรักพ่อ ฮะ จะไม่มีอะไรอันนี้เดี๋ยวร้องเพลงดีกว่า
อะไรของเธอเนี่ยฮะ
เอาคุณก็ไปคุยกับเขาได้แล้ว
ไม่รู้จะคุยอะไร
ไม่ทักทายเจ้าบ่าวเจ้าสาวอะไรแล้วเรียบร้อยแล้ว
ก็คุยอะไร
ร้องเพลง
อยากฟังเพลงอะไร
เป็นนักร้องร้องเพลงอะไรได้บ้างอ่ะ
มึงจะฟังเพลงอะไรอ่ะกูร้องได้ทุกเพลงอ่ะ
เพลงนี้แล้วกันคนจนเป็นไง
อะไรนะ
คนจนเป็นไง
คนจนเป็นไงคนจนก็ไม่มีจะแดกสิคะ มึงบ้าปะเนี่ย
กูพูดถึงเพลง
ทะเลาะกับพ่อซะประสาทเสียแล้วมังควาย
พูดถึงเพลงพูดถึงเพลง
เอามึงจะฟังเพลงอะไรกูร้องได้ทุกเพลง
ไอ้นี่ดีกว่าของพ่อเสรี
เพลงอะไร
อะไรเปลวไฟที่ปลายธูป
เอาไว้จุดได้พองดิ
แล้วเพลงอะไรนะ
เทียนพี่เทียน
เทียนอ่ะร้องได้ปะ
ร้องได้มึงอยากฟังได้ปะล่ะ
อยาก
อ่ะหนูร้องได้
อยาก
ตะโพน
ขอเสียงตบมือให้กับดาวตลกน้องเบลหน่อยครับผม มาฟังการขับร้อง มึงก็ร้องสักทีสิ แม่งมันเคี่ยวซะแล้ว ร้องไม่ต้องลามเยอะ
ไม่ให้ลำเลยไง
ไม่ต้องร้อง
ขออีกรอบ จะกล่าวถึงองค์ศรี กษัตริย์ตาออกจากพาลาเข้าไปเฮอที่
มันเขี้ยวจริงเลยมึงร้องอะไรของมึงเนี่ยฮะ มึงบ่นอะไรมานี่ฮะมันเขี้ยวมานี่
พอดีแท็กซี่มารับแล้ว
มันต้องรีบกลับงานยังไม่เริ่ม
ไม่ใช่งานหนู
อ้าวก็เป็นนักร้องแล้วมาใคร
ลูก
อุ้ยตายแล้วมีลูกแล้วเนี่ยไอ้เดี๋ยวก็ลืมถามชื่ออะไร
ฮะ
ลืมถามชื่อเลยอุ้ยตายชื่ออะไร ใจจ๋าชื่ออะไรจ๊ะ เอาชื่ออะไรเรา
เอาต่อไปให้ได้
ชื่ออะไรล่ะเธอ
ชื่ออุ
อุทร
อะไรอุทร ชื่ออะไรเหรอ
อะไรลูกเอาลูกมา
เอาไม่ถามอีกแล้ว
ไม่ถามไม่อยากรู้แล้วลูกผู้หญิงผู้ชาย
ลูก ผู้ชาย
อายุเท่าไหร่
12
โอ้โตแล้วดิ
ใช่
ลูกผู้ชายอายุ12
ใช่
ชื่อ
ประมาท
นามสกุล
อาจเกิดอุบัติเหตุได้
ไป
ว่าแล้วต้องถาม
เอ้ยไปเก็บเดี๋ยวไปนี่เลย
นี่
ลูกชื่ออะไรนะ
พ่อมึงทำงานอยู่ที่ทะเบียนปะ
เอาไม่รู้กูสงสัยกูก็ต้องถาม
ประมาท
กูไม่ได้ถามชื่อกูถามว่าลูกผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชายอายุเท่าไหร่
12
ชื่อ
เมื่อกี้กูบอกชื่ออะไร
อ่ะลูกมึงก็ต้องจำไม่ได้ดิ
ประมาท
นามสกุล
อาจเกิดอุบัติเหตุได้
ไปพาลูกมา ไม่ได้หรอกเราประมาทไม่ได้
ประมาท ประมาท ชน
ลูกมันอยู่ไหนเนี่ย
ชนลูก ชน
โอ้
ประมาท
โอ้ มานี่ดิ
ฮะ
ใครเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ลูก
ฮะ
พี่สวัสดีครับ
ลูก
ลูกเหรอ
ใช่
พี่สวัสดี
ลูกมึงอายุเท่าไหร่เนี่ย
12เป็นคนขยัน
โอ้โห พวกคุณลุงชอบ
นี่
เดินตั้งแต่ท้ายเวทีถึงหัวเวทีเลย
ไม่นอน2 วัน 3 วันนี่ทำบ้านสะอาดเอี่ยมหมดเลยนะ
รอโอ้โหไอ้ห่าลักษณะน่าจะเสพโรงงานเข้าไปด้วย
ใช่ นวดให้กูทั้งคืนน่ะ
เรียกมาคุยหน่อยได้ไหม
ประมาท
พี่สวัสดี
หนูคุยกับพี่เขาหน่อยลูก
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ
ดีครับ
ไอ้หนู ไอ้หนูชื่ออะไรลูก ชื่ออะไร ชื่ออะไรฮะ ไม้อยู่นี่ ไอ้หนูฐานมันไม่ได้หมดลูก
ไม่ต้องแกะลูก
ผิดมาก มึงจะถอดทำไมล่ะ ถามชื่ออะไรลูก กูเริ่มกลัวลูกมึงแล้วเนี่ย
เขาเป็นคนเรียบร้อย
พอเรียบร้อยเหรอเรียนที่ไหนเรียนสูงปะเนี่ย
ใช่ ไอ้เขาว่าเรียนในกรมนี่ ลองถามมาดูว่าเรียนในกรม
โอ้ลูก ไอ้หนูเรียนที่ไหนลูก
ครับ โอ้ยอ๋อผม ไม่ครับเป็นนักกีฬาครับ
เขาเป็นนักกีฬาด้วย
ขี่ม้าขี่ม้าพี่ <laughs> ขี่ม้าเลย
อ๋อขี่ม้าแข่งม้าอะไรเงี้ย
มา
ครับให้
แล้วพี่ชายเขาทำอาชีพอะไร
แหม นี่ไงเขาส่งไปอยู่กับพี่เขา
อ๋อส่งไปอยู่กับพี่เขา
ใช่พี่เขาทำอาชีพตีตะโพน
อ๋อพี่ชายทำอาชีพตีตะโพนน้องขี่ม้า
ไอ้หนูเนี่ย ตะโพนเนี่ยเก่งตามพี่ตีตะโพนมันพี่เนี่ย แล้วก็จบด้วย พี่เขา
ลักษณะไม่ได้นอนแน่คืนนี้
นี่น้องชายคนเล็กตีฉับนะน้องตีฉับน้องตีฉับ แช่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  แล้วก็จบที่
เฮ้ย
ไอ้หนู
เฮ้ย ไอ้เวรแล้วเล่นเหมือนซะด้วย
มันขับผ่านวัดเฉยๆลูก เขาขับผ่านเขามาตรวจยามวิการเฉยๆ
โอ้โห เดี๋ยว ไอ้หนูไม่มีเลยลูกขอตรวจสายตรวจเฉยๆเออ
เอา พี่เอาฟุตตี้ให้ผมแท่งเนี่ยพี่
ฮะ
ให้วอป่ะพี่เมื่อกี้วอป่ะ วอป่ะให้วอป่ะเมื่อกี้วอป่ะ
ไม่ใช่ไอติมวอลูก
พี่ให้วอป่ะ
ไม่ใช่ ไอติมวอ
ไม่ใช่
ลูก
วอพี่เอาวอป่ะ
มึงไปจำใครมาเนี่ย ไอ้ป่าเล่นเหมือนซะด้วย กลับอ่างทองระวังปาดคอพี่ออสนะมึงอะ แล้วมาใครเนี่ยไอ้โอ้มาใกล้ๆกูดิ
ฮะ
กูกลัวลูกมึงเนี่ย
กูก็กลัว กูกลัวเหมือนกัน
แล้วมาใครอีกไหม
ผัวไง
เอาผัวมาด้วย
ผัวเป็นนักร้อง
โอ้ลักษณะดูแล้วครอบครัวมึงเป็นอย่างนี้หมดไหมเนี่ย เห็นลูกมึงเลยไม่อยากเจอผัวมึงเลย
ผัวดี
ผัวดีเอาไปพาผัวมาด้วย
ผัวดีเป็นนักร้อง คุณพี่ คุณพี่ฮะ
จ๋า
ไม่ได้เรียกมึง
เอาเหรอ
เรียกผัวกู พี่ฮะ หล่อต้อนรับพ่อค่ะลูก
นี่หนู เดี๋ยวผมวิ่งไปให้ได้ไหม
ไม่ต้องลูก
อยากวิ่งไปหาพ่อ
ไอ้หนูอยู่ที่สงบสงบนะลูก ฮะ
ฮะ
ผัวกำลังมาค่ะ
กำลังมา
ค่ะพี่
อันลูกไปไหนแล้วล่ะไปรับของ
เขาก็คงวิ่งอยู่แถวนี้แหละค่ะปล่อยเขาเถอะ ขอเสียงประมือให้กับนักร้องคนเก่าพี่เป้าคนเดิม
โอ้พี่เป้ามา
สายันสัญญาค่ะท่าน
อันไหนอะพี่เป้าไหนอะ
อีกรอบค่ะสงสัยจะเยี่ยวอยู่
เหรอ
สายันคลายใจใครจะซื้อโปรดเนื้อรับไว้จะได้ไหมใครมี
พ่อมา พ่อมา
โอ้ยพี่เป้านี่ว่า
สตางค์ให้เอาไป ขอขึ้นใจแล้วอย่าเลไล สายันคลายใจที่บอบช้ำคนใจดำเพิ่งอกหักให้รักพังโท ใจของเราเศร้าจังหมดความหวังสิ้นกำลังใจ การขายหัวใจทอดตลาดในเมาตลา เอาไป ในนัก
ไม่ดังเปลี่ยน
แถมตัวให้ฟรีสายันคลายใจใครจะซื้อโปรดเชื่อถือข้างในใจดีดีไม่มีเงินใจต่อใจหรือเอาไปอีกหัวใจดวงนี้ขายให้อับดุ
ตัวนี้พี่เป้าทำไมตัวนั้นไม่ค่อยดังครับ อ๋อนี่สามี
ผัวหนู
สายันคลายใจ
ไม่ดังแล้วเปลี่ยนเลยลูก
โปรด ใครมีสตางค์แดงเดียวเอาไป ไอ้
เปลี่ยนไมค์ก็เปลี่ยน
คลายใจที่บอบช้ำ ใจดำคนอก โอ้
จับ มึงจะขยันเฮียอะไรนักหนา จิพาย มึงแก่ไส้ใหม่เขาหมดแล้วเนี่ย ไอ้มาด มึงมาแก้คืนให้เขาเลย เร็ว คุณพี่ ลูกยำใหม่หมดเลยค่ะ
อาชาลูกพ่อ
มันเปลี่ยนชื่ออีกแล้วเหรอ
ชื่อน้องอาชา
น้องอาชา ฮัลโหลก็พอแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณ พี่โนนะครับ
อันนี้ใครเนี่ย
ผัว
เอาผัวเหรอ แต่งตัวถ้าจำไม่ได้ใช่หัวหน้ากูปะเนี่ย สวัสดีครับพี่เป้า
สวัสดีครับ
ไอ้นั่นเขาดีดเหมือนจังเลยเฮ้ย
ก็ปกตินะคะ
เอานี่ก็ปกติของเขาเหรอ
พี่นึกว่า
ค่ะ ถ้าวันไหนเขานอนนะวันนั้นน่ะไม่ปกติค่ะ
มี
นี่ก็ปกติ
โอ้โหกามเก่งไปหมดเลยลูกเอ้ย อันนี้เมื่อพี่เป้ามาแล้วก็ทักทายแฟนคลับหน่อยครับ
ภาคภูมิใจในตัวลูกจริงๆนะ ไปที่ไหนก็มีแต่คนชม ขยัน ลูกผมเป็นคนมีน้ำใจครับ ไม่ต้องใช้เดี๋ยวเอาไปทำเอง ดีมากลูกอาชา
ทักทายแฟนคลับหน่อยพี่เป้า
ได้เลยครับ โซหน่อย
เฮ้ย
ใจเย็น มา ไม่เอาไม่เอาไม่เอามา มา มา เอา ไอ้บ้า
ไอ้เต๋าพัดลมพ่อกู มึงมายุ่งอะไรเขาแล้วนะ
นั่งสบายเกินไปแล้ว
มึงมีเรื่องกับระนาดไม่ใช่เหรอ
เขาจะร้องว่าอาหุบอาหุบอยู่เนี่ย
เออ
ทีเดียวก็พอแล้ว
ทีเดียวพอ ทีเดียวซะจริงๆด้วย
ใจเย็นลูก
ก็ เดี๋ยวก่อนอื่นสายันสัญญา ขอกล่าวคำว่า สวัสดีราตรีสวัสดิ์ครับ
แม่
ก็ เดี๋ยวสายันรีบร้องรีบเลิกเลยจะดีกว่า ดีไหมจะได้ไม่ช้าเพราะว่า
เอ้า ทำไม
หลวงพ่อออกบิณฑบาตแล้ว
เออ แกละสังขารแล้ว
ด้านหน้าหน่อยพี่เป้า แม่ด้านหน้าไม่เห็น ฟันแตกหมดแล้วมั้งกราบมึงอะ กัดขนาดนั้น
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับของ พี่เป้าสายันสัญญา ที่ติดตามมาให้กำลังใจกันอย่างเนืองแน่นกันเลยทีเดียวเชียว วันนี้ก็มีแฟนคลับติดตามกันมา
ครับผม
มากมายเลยขอเพลงมาหลายเพลงเลย เดี๋ยว สายันก็เพิ่งขึ้นเวทีตอนเที่ยงคืนกว่านี่เอง
ค่ะ
ขอมาหลายเพลงเลยพี่ๆทางด้านนู้นขอเพลงเฉือนใจ
โอ้ยเฉือนใจ
เดี๋ยวสายันจะร้องให้ฟัง
ได้ค่ะ
พี่ๆทางด้านนู้นขอเพลงเสียงขลุ่ยเรียกนาง
อืม
เดี๋ยวสายันจะจัดให้
จัดไปค่ะ
พี่ๆทางด้านหลังขอเพลงรักน้องพร
รักน้องพร
เดี๋ยวสายันก็จะจัดให้
จัดค่ะ
พี่ๆแต่ด้านนู้นเมื่อสักครู่มาไม่ทันขอเพลง สายันขายใจอีกครั้งอีกรอบหนึ่ง
สายัน สายันขายใจ
เดี๋ยวร้องให้
จัดให้
พี่ๆทางด้านนี้อยากฟังเพลงโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวสายันร้องให้ครบจบทีเดียวเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาจัดไปเลยครับ6เพลงรวดในผลงานเพลงที่มีชื่อว่า
ค่ะ
เฉือนขลุ่ยสายันให้น้องพรดูดโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ย โอ้ยนายฉายพร ไม่ได้ค่ะคุณพี่เอาทีละเพลงพอ
ทีละเพลง
พ่อลูก พ่ออาชาลูก อย่ามองพ่ออย่างนี้สิลูก ก็วันนี้ ดีใจมาก
ดีใจ
ได้มาร่วมงานแต่งของพ่อปู่มินทรา
เฮ้
แม่ ไม่ใช่
ราชโอรสมังตรา
อ๋อองค์นี้เหรอ
องค์นี้
อ๋อองค์นี้องค์ราชบุตร
มังตรา
มังตรา
ครับผม
ตา
มัง
มัง ตรา
กูเริ่มกลัวพวกเดียวกันเองจริงๆแล้วเนี่ย
ไม่ดีลูก
มีอะไรก็แบ่งให้พี่เขากินบ้างสิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มีอะไรก็แบ่งให้พี่แบ่งเขาไป
ถ้าอย่างนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยว จัดไปเลยครับก่อนจะฟังผลงานเพลงแรก เราไปฟังเพลงสุดท้ายกันเลยนะครับ
เอ๊ะ ทำไมไม่ร้องเพลงแรกก่อนล่ะคะ
ตายไปนานลืมเนื้อ
เดี๋ยวค่อยทวนใหม่ค่ะ
เพลงนี้เลยและกันเป็นเพลงที่สร้างชื่อสร้างเสียงสร้างหนี้สร้างสินให้กับสายันฮะ
อ่า
เอาแค่สร้างชื่อเสียงพอค่ะ
รับรางวัลรับรางวัลสามคนสามคน
อาชาลูก
อาชาไปด้วย
อาจารย์ด้วย
อาชา เดินไปดีๆลูก โอ้โหขึ้นม้าด้วย
มาเนี่ย แล้วก็จบที่ว่า อ้าวไม่เล่นละ
อะไรอ่ะ แล้วผมต้องเล่นอะไร
เนี่ยผมไม่ขำไม่รู้จัก
เฮ้ยรับรางวัลด้วยใช่
ฮะ
เบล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 
เอาเร็ว
อ๋อ ค่ะ
เฮ้ยอันนี้ไฟไม่ติดนะเว้ยไฟไม่ติดวะ
รับไปแล้ว
มันไม่มีหลอด ขอบคุณค่ะ
ผมจะแก้ไฟให้
ขอบคุณค่ะ
ลูกผมมีน้ำใจจริงๆ
อ่า
หนู พ่อจะร้องเพลงแล้ว เอายาเสียงแห้งให้พ่อกินหน่อยลูก เออนะ พี่กิน
พ่อ
พ่อให้พ่อกิน
พ่อ พ่อจะร้องเพลงอะไร
เดี๋ยว พ่อ จะร้องเพลง
ไก่
ไก่ ไก่จ๋า
ไก่จ๋า
น่ากลัวนะพ่อนะลูก
ฟังกันเลยครับ
ครับ
ไก่จ๋า ได้ยิน ไม่ว่าเสียงใคร
เบาลูกเบา ค่อยๆ
มันเหมือนเสียงคน
เดี๋ยวไพ่มามึง
ร้องไห้ ไม่เคยใช่เจ้า น้ำตา เสียง เสียงปวดอุรา มันร้อง ไก่จะ หลบหน้าไปไหน ไก่จะ และบอก
ไอ้นี่หาอะไรไปเนี่ยเฮ้ย
เศร้าบอก ฉันต้อง
คือจะทักใครก่อนดีเนี่ย
หยุด
เอาแล้ว ขอโทษครับ ไปถีบแม่ทำไมล่ะลูก
อ๋อ
เฮ้ยไอ้ยาไอ้มาดไอ้มาดมึงจะฆ่าพ่อเลยไอ้มาด
อาชาลูก
ไอ้มาด
นี่พ่อเองลูก อาชามองหน้าพ่อลูก
ผม
พ่อเอง
รักพ่อนะ
นี่คือการบอกรักของเขา
อ๋อครอบครัวนี้เขาบอกรักกันอย่างนี้
ใช่ลูกเขารักพ่อเขา
เขารักพ่อ
ค่ะ
เอามีดจี้คอพ่อ
ไก่ กี้ไก่ใครวะ ไก่ใครอะ
ไอ้หนูทำอะไรลูก
โอ้ยเหี้ยโดนไก่ ไก่แม่
ตัวนี้ไม่ค่อยดุ ใช่อย่างนั้นฟังเพลงสนุก
เอามัน
เอาเพลงสนุกเลยพี่เป้า
สนุกกันเลย พอทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปลิบปลิบ
เชิญเต้นเลยเชิญเต้นเลยสนุกกันในงาน
น้องอายุ30 30มายังสวย ยังแต่งยังตึงตึงตังและน้องเอ๋ยขาวจากขาวดังอมวย
เต้นเลยลูก
ยิ้มยังหวานเสียด้วยป้าป่วยยังมองตาแป๋ว โทใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว30ยังแจ๋ว
ปิดไมค์ค่ะ เฮ้ยมันมาก
ไม่แจ๋วเสียจนหน้าจีบนี่แม่มะพร้าวเนื้อตันละน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอน30โอ้ยแม่แก้มสองหยิบ30ดูสิยังสวย
ออกราชบุตรเชิญเต้นได้พี่ค่ะ
โทใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว30ยังแจ๋วแม่แจ๋วเสียจนหน้าจีบแม่มะพร้าวเนื้อตาละน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอน
เป็นไงวงนี้สนุกไหมฝ่าบาท
เสด็จพ่อหน้าไอ้นักร้องมันคุ้นๆเลยนะ
โอ้ยแม่แก้มสองหยิบ30ดูสิยังสวย
ไม่เคยเห็นที่ไหนนะ เสด็จพ่อ แพทยาหายตัวไปกับนักร้องแสดงว่าไอ้นักร้องคนนั้นมันคือมังคโยจับตัวเข้ามาได้หมดเลย
แน่หรือพี่จ้าบอกว่าจะมาขอมันปีนี้เลิกดีวันจันทร์น้องนับวันตั้งตารอ อกหวามวันไหว วันใจผู้ชายรูปโลก ไอ้เพื่อนไอ้แม่ไอ้พ่อ อ้าวกลับบ้านแล้ว
เพื่อนมึงไปไหน
ไม่รู้
มึงไม่รู้ได้ไงมึงมาด้วยกัน
เล่นใกล้บ้านมันคงกลับบ้านไปแล้ว พี่หลังแดงปะ
โดนอะไรมา
เฮียเอาห่างฟาด ลงไปเก็บตะไคร่
เพื่อนมึงไปไหน
ไม่รู้
มึงจะไม่รู้ได้ไง
ไม่รู้ไม่รู้ อยากกลับโอ๊ย นี่ปลอมตัวมา ให้เฮ้ย เองกลับบ้าน
เอ้ย เพื่อนมึงพาองค์หญิงไปไหน
ไม่รู
มึงจะไม่รู้ได้ไง
้ กูไม่ได้ไปของมันเนี่ย เอ้ย มึงรู้จักกาฟิลปะ แมวอ่ะ แมวอ่ะกาฟิลอ่ะ เนี่ยวันนี้ไม่คุยกับกูแล้ว
เพื่อนมึงไปไหน
เอาไม้ไปนี่
เพื่อนไปไหน
ไปหากาฟิล แมว ก็เรื่องนี้มันมีแมวอยู่ตัวหนึ่ง
ทำไม
มันชื่อกาฟิล และทีเนี้ย มีคนจะซื้อแต่ว่าเมียจับได้ ก็เลยโทรไปหาแมว เจ้าของแมวรับเป็นผู้หญิง ก็เลยบอกว่าแมวตัวนั้นมันแพงก็เลยเปลี่ยนตัวใหม่ มึงขำทำไม
ขอเดชะพระบาทให้มันไปเลยด้วยไป ไอ้ที่หายไม่ไปบ้านกูแตกแน่ไอ้เหี้ย
ไอ้มังคยอ กูจำมึงได้ปล่อยคู่มั่นกูมา
หมดเวลาทำการแสดงครับพี่น้อง ขอบคุณนะครับ